คลิป 21 วัน กฎแรงดึงดูดเปลี่ยนชีวิตด้วยพลังความคิดวันที่ 12 ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ใช้พลังของการจินตนาการค่ะ ถ้าคุณมองเห็นมันในใจ คุณจะได้เห็นมันในความจริงค่ะ จินตนาการคือการสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สิ่งที่เกิดขึ้นในโลก เคยเป็นเพียงจินตนาการของใครบางคนมาก่อน วันนี้ลองจินตนาการชีวิตในฝันของคุณดูสิคะ บ้านที่อยากอยู่ งานที่อยากทำ ความรักที่อบอุ่น และรู้สึกเหมือนว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เมื่อคุณรู้สึกแบบนั้น พลังงานในตัวคุณจะเปลี่ยนค่ะ และแรงดึงดูดจะเริ่มจัดฉากให้ชีวิตคุณตรงกับภาพนั้นจริงๆ ใครที่เข้ามาฟังใหม่อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เราจะเดินไปด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย แล้วเรามาดูกันว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปมากมายขนาดไหน แล้วมาเจอกันในวันถัดไปค่ะ